ถึงกับหยุดกินไม่ได้ เมื่อเชฟฝรั่งได้ลิ้มลองสินค้าไทย แถมยังต้องอึ้งเมื่อได้รู้สูตรลับว่าอะไรทำให้อร่อยได้ขนาดนี้
This is that's. Whew.
That is not the way you eat.
และนี่แหละคือเสน่ห์ของไทยที่ไม่ได้มีดีแค่ความแรง แต่ยังเป็นการผสมผสานที่ลงตัวจนชาวต่างชาติยังต้องยอมแพ้ให้กับรสชาติ หลายครั้งที่อาหารไทยได้มีโอกาสไปเฉิดฉายในสถานที่ต่างๆทั่วโลก ด้วยรสชาติที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ชาวต่างชาตินั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก รวมถึงรายการอาหารชื่อดังของประเทศอังกฤษอย่าง Sorted Food ที่ได้เชิญเชฟสาวชาวไทยที่คร่ำหวอดในวงการร้านอาหารที่ประเทศอังกฤษ มาแนะนำวัตถุดิบต่างๆในการทำอาหารไทย แต่การนำเสนอนั้นไม่ใช่เพียงแต่การทำอาหารหรือแนะนำเครื่องปรุงวัตถุดิบทั่วๆไป คุณสายพินมอเชฟสาวชาวไทยเจ้าของร้านอาหารโรซ่าไทย ยังได้หยิบนำเอาวัตถุดิบพื้นบ้านไทยแท้ๆ มาทำเป็นเมนูที่ชาวต่างชาติไม่ค่อยจะคุ้นเคยมากนักให้ทุกคนได้ลองชิม ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นและประหลาดใจให้เหล่าบรรดาเชฟต่างชาติไม่น้อย ซึ่งเมนูที่จะได้ชิมกันในวันนี้จะมีทั้งไข่เจียวชะอมที่เสิร์ฟพร้อมมากับน้ำพริกกะปิ เมนูหมูย่างจิ้มกับแจ่วมะขาม เมนูแกงไตปลาอาหารทางภาคใต้ชื่อดังที่แม้แต่คนไทยบางคนก็ยังไม่กล้าลิ้มลอง และตบท้ายด้วยเครื่องดื่มพื้นบ้านของไทยอย่างยาดอง โดยในรายการจะผลัดให้เชฟแต่ละท่านมาลองชิมอาหารแต่ละอย่าง ไข่เจียวชะอมเป็นอาหารจานแรกที่ถูกชิมโดยคุณแบรี่ผู้ร่วมก่อตั้งรายการ ซึ่งคุณสายพินได้แนะนำให้ทานน้ำพริกกะปิไปพร้อมกับไข่เจียว แต่คุณแบรี่ที่อยากลองได้กินไข่เจียวไปก่อนและตักน้ำพริกกะปิกินตามเข้าไป ทำให้เขาได้รับรสความเผ็ดถึงขนาดใบหน้าเปลี่ยนสี ส่วนคุณเบนพิธีกรได้บอกว่า อาหารไทยจานนี้มีเอกลักษณ์มาก กะปิทำให้อาหารจานนี้พิเศษขึ้น เขาไม่เคยกินมันมาก่อนมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก และอาหารจานต่อไปก็คือแกงไตปลาที่จะชิมโดยคุณเจมี่ผู้ร่วมก่อตั้งรายการอีกท่าน คุณสายพินได้แนะนำว่า เมนูนี้เป็นอาหารทางใต้ของประเทศไทยซึ่งจะมีรสชาติจัดจ้านและเผ็ดมากเป็นพิเศษ แต่เมื่อได้ชิมในคำแรกเขาก็ต้องประหลาดใจและทึ่งกับรสชาติ ทุกอย่างเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งปลาย่างน้ำไตปลาและความเผ็ดร้อนจากเครื่องแกงมันยอดเยี่ยมจริงๆ เมนูต่อไปก็เป็นเครื่องดื่มพื้นบ้านของไทย เมื่อทั้งคู่ได้เห็นก็บอกว่ามันคล้ายกับน้ำผลไม้ มีกลิ่นหวานๆและกลิ่นไม่เล็กน้อยแต่เมื่อได้ชิมทั้งคู่ก็ถึงกับร้องว้าวออกมาด้วยความประหลาดใจ คุณแบรี่บอกว่า มันทำให้อาการไอของเขาหายไปได้เลย กินแล้วเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่ในลำคอ คุณสายพินยังได้อธิบายว่ามันคือเหล้าเถื่อนของไทย หรือที่คนไทยมักจะเรียกว่ายาดอง เครื่องดื่มนี้มีส่วนผสมของเหล้า 40 ดีกรีดองพร้อมกับรากของสมุนไพรไทยและน้ำผึ้ง จากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ คนไทยมักจะดื่มมันหลังจากมื้ออาหารเย็นและยังมีความเชื่อว่าถ้าเราดื่มสิ่งนี้จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดและทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น ในบางครั้งเราอาจจะเพิ่มส่วนผสมพิเศษเข้าไป นั่นก็คือตะขาบซึ่งก็ทำให้ทั้งสองท่านถึงกับตะลึงกับส่วนผสมนี้ และสงสัยว่าเราจะใส่มันไปเพื่ออะไร คุณสายพินอธิบายว่า มันเป็นความเชื่อที่ว่าในตัวของตะขาบมีพิษและพิษนั้นคือยา ในประเทศไทยคุณจะหาซื้อมันได้จากร้านค้าของชาวบ้านท้องถิ่น พวกเขาจะใส่มันไว้ในขวดโหลและแบ่งขายเป็นแก้วเล็กๆ แต่หากคุณอยากจะลองทำมันด้วยตัวเองแต่ไม่สามารถหาซื้อทุกอย่างได้ก็จะมีแบบซองสำเร็จรูปขาย และเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ยาดองกลมกล่อมก็คือน้ำผึ้ง หากเป็นน้ำผึ้งที่เก็บช่วงเดือนเมษายนก็จะยิ่งดี เพราะน้ำผึ้งในช่วงนั้นของไทยมันจะมีความเข้มข้นมากเป็นพิเศษ คุณเจมี่ที่ได้ฟังก็ถึงกับอุทานออกมาว่ามันน่าเหลือเชื่อจริงๆ คุณเบนยังได้บอกว่าตอนนี้มีบาร์ในลอนดอน 1-2 แห่งที่เริ่มสร้างจุดขายของร้านจากเครื่องดื่มนี้ ก่อนจะปิดคลิปไป คุณเจมี่และคุณแบรี่ได้บอกว่า พวกเขาเคยลิ้มลองอาหารไทยมาหลายอย่าง แต่ในวันนี้เขาได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารไทยมากขึ้น และเราไปฟังกันค่ะว่าชาวต่างชาติแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากได้ชมคลิปนี้ ชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาหารไทยเป็นศิลปะแห่งความเรียบง่ายและความสดใหม่ ฉันได้มีโอกาสร่วมงานกับพ่อครัวไทยที่เก่งมาก2คน และพวกเขาก็ให้ความรู้ฉันเยอะมาก ไม่มีวัฒนธรรมไหนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เท่าวัฒนธรรมของพวกเขาอีกแล้ว ท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า สนุกมากค่ะแถมได้ความรู้ใหม่ๆด้วย ในตอนแรกคุณสายพินดูจะรู้สึกประหม่านิดหน่อยจนฉันเองไม่แน่ใจว่าจะ work หรือไม่ แต่สุดท้ายเธอทำมันได้ดีมาก เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลย ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นคนไทยค่ะ ในฐานะคนไทยผมบอกเลยว่าพวกคุณโชคดีมาก เพราะไม่ค่อยมีใครเอาผักชะอมมาทำอาหารโชว์มากสักเท่าไหร่ มันเป็นพืชที่มีกลิ่นฉุนอาจจะไม่เหมาะในการทำอาหารโชว์ในทางฝั่งประเทศตะวันตก และนี่เธอยังตำน้ำพริกกะปิให้กินกันแบบสดๆอีกด้วย ซึ่งปกติเวลาคนต่างชาติกินอาหารไทยก็มักจะมีแต่พวกต้มยำกุ้ง ผัดไทยอะไรแบบนี้ตลอด แต่คลิปนี้มีเมนูอื่นๆด้วย มีความหลากหลายดีฉันชอบมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในฐานะชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เรามีความสุขมากที่สามารถจำวัตถุดิบและชื่ออาหารไทยได้เกือบทั้งหมด และประเทศนี้ยังมีอาหารเลิศรสมากมายให้ได้ลอง ท่านต่อมาก็เป็นคนไทยที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันเป็นคนไทยในต่างแดนและตอนนี้ก็เพิ่งได้เจอกับเมนูที่หาทานได้ยากและทำได้จากต่างประเทศ มันทำให้ฉันน้ำตาไหลเลย เรายังใช้ไข่เจียวนี้ทำแกงรสเผ็ดที่เรียกว่าแกงส้มไข่ชะอมได้อีกด้วย ครั้งหน้าพวกคุณลองให้เชฟทำแกงส้มดูสิมันอร่อยสุดๆไปเลย ส่วนเมนูโปรดของฉันคือแกงส้มใส่มะละกอและกุ้ง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า พลังงานในตัวของคุณสายพินสุดยอดมาก เธอเหมือนแม่ของฉันกับเชฟมืออาชีพมารวมกัน ยิ่งตอนที่เธอบอกเจมี่ว่าไม่อยากกินน้ำพริกแบบนั้นมันทำให้ฉันขำกลิ้งเลย ท่านต่อมาก็เป็นชาวต่างชาติ ฉันเติบโตที่มาเลเซียซึ่งห่างจากชายแดนไทยเพียง 30 นาทีเลยกินอาหารไทยเยอะมากตอนเด็กๆ ฉันชอบข้าวเหนียวมากและเราเคยปั้นข้าวเหนียวแข่งกับเด็กคนอื่นๆ ฉันเคยไปทานที่ร้านอาหารไทยของคุณสายพินแล้ว อาหารอร่อยและบรรยากาศภายในร้านก็ดีมากด้วยเช่นเดียวกัน ท่านต่อมาค่ะ ในฐานะคนไทยผมกล้าพูดได้เลยว่าตะขาบในเหล้าเถื่อนของไทยนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วสูตรของยาดองของไทยนั้นก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ บางแห่งก็ใส่สมุนไพรลงไปด้วย ในหมู่บ้านของชาวจีนคุณอาจจะพบยาดองพร้อมยาจีนหรือพืชสมุนไพรอื่นๆ บางแห่งถึงกับใส่ม้าน้ำหรืองูเห่าแทนตะขาบด้วยซ้ำ ท่านต่อมาเป็นคนไทยค่ะ ฉันเป็นคนไทยและอาศัยอยู่ทางใต้ของประเทศไทย ฉันภูมิใจมากที่อาหารท้องถิ่นของฉันถูกนำเสนอในรายการนี้ ขอบคุณที่เผยแพร่อาหารไทยใต้ของพวกเรา ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันกับแม่ไปทานอาหารที่ร้านของคุณสายพินในช่วงสุดสัปดาห์และประทับใจมาก อาหารอร่อยกว่าอาหารไทยในอังกฤษที่ฉันเคยกินที่อื่นเยอะเลย ส่วนความคิดเห็นถัดมาก็เป็นชาวต่างชาติค่ะ ฉันเคยอยู่เมืองไทย 6 ปีตอนนี้คิดถึงความหลากหลายและรสชาติของอาหารไทยทุกวันเลย การหาอาหารไทยต้นตำรับในเกือบทุกประเทศที่เคยไปนั้นยากมาก ดีใจที่พวกคุณมีโอกาสได้ลองอะไรที่หาไม่ได้ทั่วไปในร้านอาหารไทยในต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันคิดถึงอาหารไทยต้นตำรับมาก เพราะมันอร่อยและกลมกล่อมดีและยังมีเมนูให้เลือกหลากหลาย การได้กินอาหารไทยหลากหลายชนิดทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละภาคของประเทศไทย ฉันรักอาหารไทยมาก ความคิดเห็นถัดไปค่ะ นี่หนึ่งในแขกรับเชิญที่ดีที่สุด เท่าที่เคยมีมาฉันชอบมุมมองและอารมณ์ขันของเชฟสายพิน และหวังว่าจะได้เจอเธอในรายการอีก ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการมาเที่ยวเมืองไทยสำหรับฉันคือผู้คนและวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าอาหารก็อร่อยและยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นถัดไปค่ะ นี่เป็นหนึ่งในตอนที่ฉันชอบที่สุดในช่วงที่ผ่านมา เชฟสายพินเป็นคนที่เรียนรู้ได้ดีมาก การได้เห็นเธอเปิดใจต่อหน้ากล้องและได้เห็นความหลงใหลในอาหารของเธอเป็นแรงบันดาลใจที่ดีจริงๆ หวังว่าเธอจะกลับมาในรายการนี้อีกในสักวันหนึ่ง และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า เป็นแขกรับเชิญที่ยอดเยี่ยมมาก ชอบฟังความรู้มากมายของเธอจัง เธอทำให้ดูเข้าใจง่าย ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะลองทำของพวกนี้เองบ้าง ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปจากรายการนี้จะนานมาแล้ว แต่แอดก็เห็นว่าเป็นคลิปที่มีความน่าสนใจและหยิบมาทำให้ชม เพราะตามปกติเราจะเห็นแต่การนำเสนออาหารไทยแบบไม่ลงลึกในรายละเอียดมากนัก แต่ในคลิปนี้นอกจากการชิมอาหารแล้ว ชาวต่างชาติยังได้ความรู้เกี่ยวกับส่วนผสมรวมถึงเมนูที่แปลกใหม่ ซึ่งนับว่าหาได้ค่อนข้างยากในรายการอาหารของชาวต่างชาติ ถ้าท่านไหนจะตามไปดูคลิปต้นทางแอดก็แนบลิงก์ไว้ใน description ให้แล้ว และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ